บ้านทั้งสองหลังนี้นะคะ ลูกค้าไม่ได้อยู่เมืองไทย แต่ฝากความไว้ใจทั้งหมดไว้ที่ P9 Home นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับฝน P9 Home บ้านน็อคดาวน์นะคะ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีนะคะสองหลังนี้ส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ กับสามคูณห้าเมตรนะคะหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องโถง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีแอร์หนึ่งเครื่อง เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ผ้าม่านทั้งหลังนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ เดี๋ยวตามมาดูกันว่าได้อะไรบ้างในราคานี้นะคะ ก็ตัวบ้านนะคะ เดี๋ยวแพลนให้ดูข้างนอกทั้งสองหลังเลยเนาะก็ผนังด้านนอกจะเป็นเชอร่าสามด้านนะคะ นี่ แล้วก็ตัวบ้านนะคะ จะปล่อยเชิงชายออกมาให้ด้วยนะคะ ราคาเบาๆนี้แต่แน่นไปด้วยคุณภาพแล้วก็ความสวยงามนะคะป่าเดี๋ยวพาไปดู หลังสีฟ้านะคะ สีภายนอกลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ก็เราจะผ่านต้นชมพู่นิดนึง <laughs> พี่เขาอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ สั่งมาจากคุยกันในตัว เพจนะคะ คุยกันทางออนไลน์ก็เหมือนกันทั้งสองหลังนะคะ ประตูหน้าต่างนะคะอ่าตัวประตูเป็นงานอลูมิเนียม แล้วก็ตัวหน้าต่างเป็น ยู พี วี ซี เดี๋ยวฝนพาไปดูด้านในนะคะ ดูหลังนี้นะคะ เหมือนกันทั้งสองหลังนะคะ แต่สีอ่ะฝนจะชอบโทนแบบ แต่พี่เขาเลือกได้สีสบายตานะคะ ด้านหน้าเป็นประตูกันสุนัขนะคะ เสาด้านล่างสูง หกสิบ เซน แล้วก็ เข้ามาด้านหน้าระเบียงหนึ่งคูณสามเมตรนะคะ ปูกระเบื้องให้เรียบร้อย มา มากันที่ด้านในห้องโถง วางเตียงเหมือนเดิมนะคะ ห้าฟุตกำลังดี ผ้าม่านแอร์น้ำอุ่น ลูกค้าได้ไปทั้งหมดนี้ ระบบไฟฟ้าพร้อมใช้ที่เหลือลูกค้าแค่เทพื้นนะคะ แล้วก็ต่อระบบน้ำระบบไฟนี้ราคาเฉพาะตัวบ้านนะคะ มาที่ระบบไฟพี่กิตแพนนิดหนึ่งค่ะ ระบบไฟเป็นตู้คอน sumer กันดูดนะคะ พร้อมตัวกันกระชาก ตู้นี้นะคะ ตามมาตรฐานการไฟฟ้าเลยสำหรับอ ขอไฟฟ้าได้ ให้พี่กิตแพนเข้าไปที่ห้องน้ำนะคะเพิ่ง test น้ำไปเนาะก็ ห้องน้ำขนาดหนึ่งเมตรยี่สิบคูณสองเมตรนะคะ มีช่องแสงพร้อมมุ้งลวดให้แล้วก็ อุปกรณ์ในห้องน้ำนะคะชักโครกอ่างชั้นวางของกระจกราวแขวนผ้าได้ไปครบๆแบบนี้ และ กระเบื้องยางที่เห็นนะคะเป็น เอส พี ซี Click Lock หนาสี่มิลของเรานะคะ มุ้งลวดทั้งประตูหน้าต่างที่เป็นกระจกจะติดให้เรียบร้อยเลยนะคะ ก็หน้าต่างอันนี้เป็นสั่งตัดนะคะ นี่ล้อลื่น ไม่ว่าจะเป็น ยู พี วี ซี หรืออลูมิเนียม ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ต้องการบ้านน็อกดาวน์ที่มีคุณภาพ แล้วก็ดูแลโดยเจ้าของนะคะ ฝนแล้วก็คุณกิตแล้วก็ทีมงานที่มีประสบการณ์ แล้วก็แอดมินที่พร้อมแล้วก็ตั้งใจบริการลูกค้าทุกท่านนะคะ เชิญพบเราได้ที่ทั้งสองสาขาสุพรรณบุรีแล้วก็ระยองนะคะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อนะคะ บ้านเขียวบ้านแดงบ้านฟ้านะคะ บ้านดำนะคะ ทุกบ้านเลยตามนี้ได้เลยนะคะ P เก้า Home เรายินดีบริการทุกท่านที่อยากได้ทั้งความเชื่อมั่นแล้วก็ความสบายใจว่าไม่ว่าก่อนการขายหรือหลังการขายนะคะ เราบริการให้เต็มที่เลยกับ P เก้า Home บ้านน็อคดาวน์วันนี้สวัสดีค่ะ